ตอนที่ 47 ผลของครึ่งแรก
มาวินหลุดจากกาแลแล้ววิ่งทะลวงต่อไปยังกรอบเขตโทษของเทพอุดรทันที แต่ด้านหน้ายังมีคำใสคอยดักอยู่
จะไปไหนตัวแสบ
ด้านหลังก็มีฮังเลตามมาด้วยเหรอ ไอตัวอันตราย
เฮ้ย เก่งนักใช่ไหมแกน่ะ
คำใสพุ่งสไลด์สกัดแบบถอนรากถอนโคนทันที
จะปล่อยโอกาสแบบนี้ไปได้ยังไง อุตส่าห์หลุดจากกาแลมาได้แล้ว
มาวินจ่ายบอลออกไปได้ก่อนที่คำใสจะสไลด์สกัดเพียงเสี้ยววินาทีครับ
มาวินโดนคำใสเข้าปะทะไปเต็มๆครับ กรรมการทำท่าเหมือนจะเป่าฟาวล์แต่กลับให้สัญญาณเล่นต่อ
เพราะบอลกำลังได้เปรียบอยู่ครับ บอลจ่ายจากมาวินทะลุไปยังก๊อตที่หลุดไปยังประตูของเทพอุดร
ก๊อตจับจังหวะรอให้บอลไหลเข้ามาทางเท้าซ้ายข้างเด็ด ลูก killer pass ของมาวินทะลุผ่านช่องกองหลังไปยังศูนย์หน้าประจำทีมอย่างเหมาะเหม็ง
คราวนี้ล่ะ จะได้เห็นฤทธิ์ลูกยิงไม้ตายของฉันเต็มๆสักที
แต่บังเอิญว่าฉันก็คิดวิธีหยุดลูกยิงกระสุนปืนใหญ่ของแกได้แล้วเหมือนกันว่ะ มาเลยถ้าบล็อกกำแพงเหล็กมหากาฬ
งั้นก็มาวัดกันไปเลยซาปุสกา
จะเฮ้าเฮ้ย งามไส้ละทีนี้
ยิงได้สวย จ่ายให้แล้วนะครับพี่
เย้
นาทีที่ 43ประกายดาวได้ประตูนำขึ้นเป็น 2-0 แล้วครับ
เฮ้ยเฮียก๊อตยิงได้แล้วว่ะน่าจะเย็นลงหน่อยแล้วละมั้ง
โอ้โหนำ2 เม็ดแล้วนะ
มิสเตอร์คำใสก็โดนใบเหลืองย้อนหลังจากการทำฟาวล์จังหวะเข้าสกัดมาวินครับ ใกล้จบครึ่งแรกแล้วแต่ประกายดาวก็ได้ลูกเพิ่มนำห่างแล้วครับ
เทพอุดรตกที่นั่งลำบากแล้วครับจะพลิกสถานการณ์ยังไงล่ะทีนี้
พอถึงเวลาบอกครับจาน
สู้ๆนะวิน ไหวไหมนะครับวิน ดูแล้วเหมือนจะหมดสภาพเลยนะครับต้องเปลี่ยนตัวไหม
ใกล้พักครึ่งแล้ว น่าจะพอไหวอยู่มั้ง
กัปตันโค้ชอาจารย์ดัชนีสั่งว่าให้รอครึ่งแรกไปก่อนแล้วค่อยมาแก้เกมกันตอนพักครึ่งน่ะ ครึ่งหลังยังมีเวลาให้พลิกเกมได้อยู่
หู้แล้วข้าจะไปเคลียร์บอลเตอะ
ดูท่าจะยังไม่สบอารมณ์ที่ดวลแพ้อยู่ฮะ
จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้ว ต้องรักษาสกอร์นี้เอาไว้ให้ได้
ข้าใจส่งบอลมาแล้วปะแจ็คจักจ้าอยู่นั่นเนาะ
ก็บอกว่าให้รอครึ่งหลังก่อนไม่ได้ฟังกันเลยหรือไงไอ้เจ้ากัปตันหัวดื้อ
สมเป็นนายจริงๆไม่มีหมดแรงหมดใจเลยสินะ
กาแลใช้ความแข็งแรงปะทะคิสหลุดไปได้ครับ
ไม่ไหวเราคนเดียวหยุดกาแลไม่ได้จริงๆ
Triple team ครับประกายดาวรุมประกบถึง3คน
เยี่ยมเลยกัปตันวางแผนป้องกันได้สวย
เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแบบนี้แล้วปล่อยไปไม่ได้แล้ว ใส่สปินให้ลูกบอลแล้ววิ่งอ้อมตัวไอ้นี่มันจะเก่งไปถึงไหนวะ
ฉันสกรีนกองหลังไว้ให้แล้วกาแล
คิงเซนเตอร์แบ็กก็ขึ้นมาแล้วด้วยสิ
ขอ คัดคำสั่งครูละครับ
อันตรายระวังลูกนั้นกัปตัน นั่นมันลูกยิงไม่ตายของกาแล
นาคะ
ผู้ตัดสินดูนาฬิกาแล้วครับจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วล่ะครับ
ดึงครับแบบนี้ฟาวแน่นอนกัปตันโรมตัดสินใจทำฟาวกาแลครับ
ขอโทษนะปล่อยให้นายยิงแบบนี้ไม่ได้หรอก
กรรมการแจกใบเหลืองให้โรมพร้อมทั้งตักเตือนด้วยครับ
ขอโทษครับ
ยอมเสียใบเหลืองเพื่อรักษาสกอร์ตัดสินใจได้ดีนี่ แต่ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่อง
กรรมการเข้าใจเป้าขึ้นเล่นต่อกะ
กรรมการเป่านกหวีดยาวครับหมดเวลาครึ่งแรกพอดี
นำ 2-0 ว่ะปืน
เฮ้ยรอดไปลูกพี่ไม่โดนลูกเตะตั้งท้ายเกมด้วย
นักเตะเทพอุดรกรูกันเข้ามาโวยผู้ตัดสินเลยครับแต่ผู้ตัดสินบอกว่าทดเวลามาเยอะมากแล้ว
อย่ามาตายคาสนามแบบนี้นะเว้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ